วิธีส่งข้อความโดยไม่แจ้งเตือนใน LINE ทำง่ายๆให้เราแตะที่แอป LINE ขั้นตอนต่อไปให้เราแตะหน้าหลักที่เป็นไอคอนรูปบ้าน แล้วแตะที่การตั้งค่ารูปไอคอนฟันเฟือง เราเลื่อนลงมาตรงหัวข้อทั่วไป แตะที่ LINE Lab ได้เลยนะครับ ส่งข้อความโดยไม่แจ้งเตือน ให้เราเลื่อนปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ ในตัวอย่างจะให้ดูผลลัพธ์ว่าเป็นยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่น พิมพ์ว่าสวัสดีครับ ตรงที่ไอคอนส่งตรงนี้ให้เราแตะค้างไว้นะครับ เราสามารถเลือกส่งตามปกติ หรือส่งโดยไม่แจ้งเตือนได้นะครับ รูปภาพหรือวิดีโอก็สามารถส่งโดยไม่แจ้งเตือนได้ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ